แก้วกังวานะฮะนซ้อมไปซ้อมมาขึ้นเวทูนเะนี่ยทีนี้วันนี้มาช่องสามวันนี้เจอบัวเขียวไม่เคยชกกันนะวันนี้ร้อยเท่าไหรสามสี่เราเกินอะไรวันเช้าที่แปดครับจุดแปดนะตอนนี้เรียบร้อยแล้วไปซ้อมอยู่ไหนอ่ะ <9, 9. S 1> เหมือนเดิมนะกี่วันนะรารอบมารอบนี้ก็เกือบเดือนเนกะือบเดือนนะชกม,ยมกวยไปสักสามร้อยได้ไหมเกือบเกือบนเกือบเกือบนะล่าสุดเราจำได้ว่าชกใครวะไปชกที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นวันนั้นเป็นไงผลงานทำงานเนาวันนั้น ต้องช่างมาญี่ปุ่นเนี่ยอ๋อร้อยเทไร่นนั้นวาสามสิบน้ำหนักปล่อย,อยเราสี้าเราเข่าด้วยพีมือบัวเขียวนี่ยังไงก็เข่าเราน่าจะเสียเปลียบรูางาหน่อยไหมผมว่าไม่น่าเสียเปรียรรน,นยมยมไม่น่าเสียเปลี่ยนนะ,ะลูกหลานจากจังหวัดบัวเขียววันนี้เจอกับแก้้างวานเหนะ เคยชกเขาไหมไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไรร้อยสามสบี่เก่ามาพอดีเลยดิพอดีก็ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตล่าสุดเราชกกับใครวันนั้นที่ที่นี่ไหมที่นี่ครับแต่งเชนจิวไหมไม่รู้ชื่อครับแต่งเชนจิ๋วนะวันนั้นวันนั้นแพ้เข้ามานะวันนั้นร้อยเท่าไรร้อยสามสี่น้ำหนักเราปล่อยปล่อยเท่าไหร่ร้อยสี่สิบปีนี้เราปีนี้เราอยุตเท่าไหร่และอันนี้ยี่สิบเจ็ดปีชกมวยไทยมารวมๆวม ไม่กี่กี่ไฟได้กี่ไฟเกือบเจ็ดสิบเกนะืบเจทินะเอาคนจากจังหวัดเอ้คนจากประเทศประเทศอังกเอาฮลโหลโอเคขอบคุณอค